การที่ยอดเยี่ยมชนิดที่หลายคนไม่เคยเห็นมาก่อนเมื่อทีมข่าวประจำภูมิภาคโซนภาคใต้ตอนล่าง ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นกับประสบการณ์เดินทางสู่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เกิดความไม่สงบอย่างจังหวัดปัตตานี แม้คนอื่นจะมองว่าการเดินทางไม่มีอะไรที่น่าตกใจ แต่หากใครมาอยู่ในสถานการณ์ตอนนั้น ก็ยากที่จะอดคิดได้ การนั่งรถก็คงจะหลับตานอนไม่ได้ เนื่องจากลุ้นอยู่ตลอดเวลาว่าจะเป็นเช่นไร สภาพแวดล้อมของจังหวัดแห่งนี้ แต่สิ่งที่น่าตกใจที่สุดเมื่อเดินทางถึงคือการตอบรับของกระแสแฟนบอลในจังหวัดปัตตานีที่สนามเรนโบว์สเตเดียมที่เฝ้ารอจะชมเกมอุ่นเครื่องระหว่างปัตตานี เอฟซี และวัวชนยูไนเต็ด คำว่ากีฬาสร้างคนคนสร้างชาตินิยามคำนี้คงใช้ได้กับทุกประเทศ เพราะกีฬาสามารถเยียวยาให้คนรักกันและสร้างความสามัคคีให้แก่กันได้อย่างไม่มีขีดจำกัด ฟุตบอลนัดอุ่นเครื่องของทีมหน้าใหม่ แต่มีผู้เล่นระดับชั้นนำของประเทศในศึกไทยพรีเมียร์ลีกอย่างเดอะบลูวัวชนยูไนเต็ดซึ่งมีผู้เล่นชั้นนำได้แก่อาทิตย์สุนทรพิษ เนฟาบิโนชัยรัตน์หมัดสิริ กีรติเขียวสมบัติ รวมถึงผู้เล่นคนอื่นๆชั้นนำอีกมากมาย สนามแห่งนี้คงไม่ใช่เรื่องที่แปลกสำหรับชาวบ้านที่นี่ เพราะเป็นภาพชินตาไปแล้ว เมื่อเห็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของสนาม ต่างสะพายปืนกันแบบเปิดเผย ชนิดที่หลายสนามไม่มีแน่นอนในเมืองไทย นอกจากสนามของ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เกิดความไม่สงบ รวมถึงพาหนะที่ใช้ก็เป็นมอเตอร์ไซค์สักเกือบ 90% ต้องยอมรับว่าเหล่าบรรดาชาวบ้านในจังหวัดนี้ พวกเขาไม่เคยได้มีโอกาสชมฝีเท้านักเตะระดับประเทศเช่นนี้เลย นี่คือโอกาสครั้งแรกของใครหลายๆคน รวมถึงเยาวชนที่มีนักเตะรุ่นพี่เหล่านี้เป็นต้นแบบ และเคยได้เจอแต่ในจอภาพเท่านั้น นี่คือเสียงจากเยาวชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่อย่างจังหวัดปัตตานี
ยังไม่เคยเจอก็ดีใจครับ ได้เจอไอดอลของผมอย่างธีรติครับ ก็ดีใจมากครับ ก็ไม่ค่อยมีครับ นอกจากเรียนหนังสือแบบนี้ครับ ก็เล่นบอลที่บ้านมั่งแถวบ้านครับ
ครับส่วนตัวชอบเล่นฟุตบอลไหม
ก็ชอบครับ
ครับ
ครับ
ได้เจอพวกพี่ๆเขานี่ได้เจอได้สัมผัสได้ถ่ายรูป
ก็ได้ถ่ายครับอย่างธีรติครับ ดีใจมากครับ ครับ
หลังจากเกมอุ่นเครื่องจบลงภาพที่ไม่เคยเห็นอีกครั้ง นั่นก็คือเหล่าบรรดาแฟนบอลกว่า 3,000 คน ต่างลงไปในสนามอย่างไม่สนใจใคร เพื่อที่จะไปสัมผัสพร้อมกับขอถ่ายรูปกับเหล่าบรรดานักเตะวัวชนยูไนเต็ดอย่างมากมาย ซึ่งพวกเขาไม่รู้ว่าจะมีโอกาสอย่างนี้อีกเมื่อไหร่ ได้พูดคุยกับผู้ใหญ่คนหนึ่งที่อยู่ในจังหวัดและคลุกคลีกับฟุตบอลเป็นอย่างดี อย่างบังดุลเล่าให้ฟังครับว่า ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่อย่างใด หากเป็นเกมฟุตบอล AIS League ที่จังหวัดปัตตานีเล่นในบ้าน แฟนบอลก็ไม่น้อยกว่านี้อย่างแน่นอน เหตุผลก็เพราะเกมฟุตบอลเป็นกิจกรรมเดียวที่ทำให้ประชาชนและเยาวชนเหล่านี้ได้คลายเครียด เพราะที่จังหวัดนี้ไม่มีกิจกรรมอื่นๆ ให้พวกเขาได้รับและเสพกันเลย
กีฬาฟุตบอลเนี่ยเป็นกิจกรรมเดียวนะครับที่ประชาชนในพื้นที่นะครับโดยเฉพาะจังหวัดปัตตานีเนี่ย เป็นการผ่อนคลายความเครียดช่วยคลายเครียดนะฮะซึ่ง ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย พี่น้องประชาชนในพื้นที่เนี่ยคือนับถือศาสนาอิสลามนะครับเพราะฉะนั้นกีฬาฟุตบอลเนี่ยคิดว่าเป็นความบันเทิงเดียวนะครับที่ประชาชนในพื้นที่มีความสุขเป็นอย่างยิ่งครับแล้วก็คาดหวังว่า ในอนาคตกันใกล้เนี่ยถ้าเกิดได้รับการสนับสนุนจาก สมาคมฟุตบอลหรือว่าผู้ใหญ่ใจดีในรัฐบาลเนี่ยคาดว่า ปัตตานี เอฟซี ของเราเนี่ยสามารถที่จะยกระดับและพัฒนา ศักยภาพของทีมนะครับ เพราะว่าเมื่อ2ปีที่ผ่านมาเนี่ย เยาวชนของปัตตานีในรุ่นอายุ 12 ปีนะครับสามารถคว้าแชมป์ประเทศไทยรายการ Prime Minister ครับ นะครับแสดงให้เห็นว่า เยาวชนในพื้นที่มีความสามารถนะครับ
เหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นแบบไม่เว้นแต่ละวันทำให้แฟนบอลและชาวบ้านเหล่านี้เกิดเป็นความชินไปแล้ว ดูเป็นเรื่องธรรมดาแต่กับเกมฟุตบอลพวกเขาเหล่านี้ให้ความสนใจอย่างมากเพราะสิ่งเดียวสิ่งนี้ที่ทำให้พวกเขาลืมความเครียดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้แม้จะเป็นช่วงเวลา 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์กับเกมฟุตบอลก็ตาม